นี่ก็นวด คั่น คั่นเลย คั่นมันเข้ากับเกลือเลย อ่ะ หลังจากที่คั่นใส่เกลือละ จนว่าอ่อน จนว่าเหลือน้อยเดียว จากกระเทียมหลายๆ เหลือน้อยเดียวเนาะ อ่อนละ เฮาก็ปั้นเอาน้ำออก ปั้นเอาน้ำออก บ่เอา น้ำบ่เอา น้ำมันออกเลย น้ำเขียวๆ ออกเลย น้ำสีสวยๆ แต่ว่าเฮาบ่เอา ทิ้งเลยน้ำนี่ ใส่ไหม นี่ ได้ละขนาดนี้ กะหล่ำที่เฮาล้าง หั่นล้างไว้เนี่ย เฮาก็มาคั่นใส่เลย คั่นใส่กับกระเทียมเลย คั่นได้จนว่าผักกะหล่ำกับกระเทียมเฮาอ่อนเข้ากันดีละ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ นี่ อ่อนละ ก็ นี่หลังจากที่เฮาคั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ ใส่น้ำแช่ข้าว ก็ซิมเบิ่งว่ามันพอดีบ่ ถ้าพอดีก็บ่ต้องใส่น้ำอีกจั่งซี้นะ พอดีแล้ว เดี๋ยวเอามาใส่โถกันเลยค่ะ นี่แหละ โถกับโถกาแฟของสามี แล้วเพิ่นกินกาแฟดี ดื่มกาแฟดีนี่ ก็เอาล้างแล้วก็มาใส่ได้อีก ได้แล้วหนึ่งกระปุก แต่กระปุกที่สอง ได้ทั้งหมดสองกระปุก 3-4 มื้อก็จะได้ลองชิมละว่าสิเป็น ถ้าอากาศร้อนๆ ก็สิเป็นเร็วแน่ อากาศเย็นก็สิใช้เวลาจักหน่อย ให้เฮาไว้ในห้องครัวนี่แหละจ้ะ ที่มันร้อนจ้ะ พอดีละเฮ็ดป่นปลาทูกินกับเป็นผักดอง นี่ มีครบเลยเฮา